เพื่อนๆครับ คืนนี้ผมจะได้นอนที่นี่นะครับ ผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าธรรมชาติที่นี่สุดยอดมากๆ นี่นะครับผมด้านล่างก็เป็นน้ำแบบนี้นะครับ เราจะได้ยินเสียงน้ำไหลทั้งคืนเลยนะครับ เหมือนเราได้นอนท่ามกลางฝนตกเลยนะครับ สุดยอดเลยที่นี่นะครับ ผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ที่พักแห่งหนึ่งนะครับ ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ที่นี่ธรรมชาติสุดยอดมากๆเลยนะครับ และคืนนี้ผมก็จะได้นอนที่นี่ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ซึ่งที่นี่อยู่ในจังหวัดพัทลุงนะครับ ตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพะยอม ที่พักที่นี่มีชื่อว่า บ้านต้นไม้ร้อยหวัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่พักนะครับ ว่าที่พักสวยงามมากน้อยเพียงใดนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลย นี่นะครับผมนี่คือบรรยากาศที่พักนะครับ บอกได้เลยว่าที่นี่สุดยอดมากๆเลยนะครับ ดูสิครับธรรมชาติสุดยอด มีต้นไม้มีเสียงนกเสียงกา มีเสียงนู่นเสียงนี่นะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ ใครที่เบื่อเมืองนะครับ อยากจะหนีความวุ่นวายนะครับ ที่นี่ก็ตอบโจทย์อยู่นะครับผมนะฮะบ้านก็จะอยู่ข้างๆริมน้ำนะครับผม ซึ่งก็จะมีเสียงน้ำไหลอยู่ตลอดเวลา ตอนที่เรานอนนะครับ เราก็จะรู้สึกเหมือนฝนตกอยู่ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในบ้านนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับผมธรรมชาติสุดยอดมากๆเลยนะครับ ดูสิครับ นี่นะครับเราก็จะได้นอนกับบรรยากาศที่มีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมดูสิครับข้างล่างนะครับ มีเสียงน้ำแบบสุดยอดมากเลยนะครับผมคืนนอนเนี่ยก็จะได้ยินเสียงนี้ทั้งคืนเลยนะครับ ใครที่เบื่อเมืองนะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับ นี่นะครับ ข้างๆนี้ก็จะมีเต็นท์ให้นอนด้วยนะครับ ใครที่ไม่อยากจะนอนข้างในก็นอนข้างๆก็มีเต็นท์ให้นอนนะครับ ดูสิครับรอบๆสุดยอดไปเลยครับ เสียงนี่แบบเหมือนฝนตกเลยนะครับ นี่คือธรรมชาติของแท้นะครับ ดูบรรยากาศที่พักสิครับ บ้านๆ ชิลๆ สบายๆ นี่ เดี๋ยวผมจะพาให้ดูข้างในนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่คือบรรยากาศข้างในนะครับ โอ้โห นะครับ สุดยอดไปเลย นี่นะครับผมชอบมากๆเลยที่นี่นะครับผม ใครที่ไม่อยากนอนตรงนี้ก็มีเต็นท์ให้นอนข้างๆนี้นะครับ ตรงนี้จะได้ยินเสียงชัดเจนอีกนะครับ เสียงสายน้ำนะครับผมนี่ สุดยอดไปเลยนะครับผม กับบรรยากาศแบบนี้นี่คือแบบ the best นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมรอบๆอีกนะครับ ซึ่งที่นี่ก็กว้างมากเลยนะครับ
ที่นี่นะครับใครจะมานั่งชิลก็ได้นะครับ เพราะว่ามีพื้นที่ให้นั่งแบบ หลากหลายเลยนะครับที่นี่ นี่นะครับผมมานั่งกินกาแฟ หรือว่าหาอาหารมากินนี่แบบสุดๆไปเลยนะครับ ฟินไปเลยนะครับที่นี่ บรรยากาศนี่คือแบบโอ้โห the best เลยนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับช่วงฤดูฝนหน่อยนะครับ น้ำก็จะ ขุ่นๆหน่อยนะครับถ้าใครมาช่วง น้ำปกตินี่คือสวยเลยนะครับ นี่นะครับที่นี่ก็มีหลายที่พักนะครับหลายรูปแบบเลยนะครับ แต่จะเน้นธรรมชาติเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่นี่ก็ธรรมชาติมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับนี่คือห้องน้ำเลยนะครับผม ฟินไปเลยครับที่นี่ โอเคครับใครจะมาก็มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ